คนเกาหลีเนี่ยเหยียดไทยจริงๆไหมนะคะทุกคนประเด็นข่าวน้ำท่วมในประเทศไทยที่มีชาวเกาหลีมาคอมเมนต์ในเชิงเหยียดประมาณว่าสมควรที่โดนน้ำท่วมแล้วเพราะว่าเธอมาแบนเกาหลีก่อน
제 주위에 태국을 좋아하는 한국 친구들이 엄청 많은데 그런 걸 보니까 가슴이 진짜 막막하고 왜 뭐 마음이 안 좋더라고요, 많이.
ก็พูดตรงๆเนาะว่ามันเสียความรู้สึก ฮายแพรสวัสดีค่ะแพรนะคะ안녕하세요 프레입니다
สวัสดีครับสงครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ค่อนข้างจะจริงจังนิดนึงนะคะก็คือหัวข้อกระแสแบนเกาหลีค่ะ แพรนะคะในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยที่ไปอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีมามากกว่า 8 ปีไปเจอคนเกาหลีทั้งนิสัยที่ดีและไม่ดีนะคะทุกคนจะมาพูดเรื่องนี้ในฐานะคนไทยที่ชอบประเทศเกาหลีและ Sungwon ในฐานะคนเกาหลีที่ชอบ
ประเทศไทย
เราสองคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเวลาเจอกระแสลบๆเกี่ยวกับทั้งสองประเทศที่เป็นประเทศที่เรารักไม่ว่าจะเป็นกระแสเกาหลีแบนไทยหรือว่าไทยแบนเกาหลีก็ตามเราทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกดีเกี่ยวกับกระแสพวกนี้เท่าไหร่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กับทุกคนกันค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของประเทศนะคะชาวเกาหลี รู้สึกยังไงในกระแสที่มีคนไทยแบนเกาหลีอยู่ตอนนี้ค่ะ
저는 태국을 많이 사랑하는 사람으로서 이 뉴스를 보니까 좀 마음이 안 좋더라고요. 왜냐하면 옛날에는 인종차별이 심했다는 걸 알고 있습니다. 그렇다고 한국인들이 다 태국을 싫어한다는 건 아니에요. 시간이 지나면 지날수록 저 같은 젊은 사람들이 태국을 많이 좋아하게 되고, 그러고 한국에서도 태국의 문화에 대한 예능들이 진짜 많아지고 있어요. 그만큼 태국 문화가 한국에 많이 알려졌고, 특히 요즘 태국을 좋아하는 한국 사람들도 많아지고 있는 시기라고 생각합니다. 근데 자연스럽게 이렇게 인종차별이 줄어드는 그 과정에 최근 7개월 동안 이거 한국 가지 말자 그런 해시태그가 유행이 되더라고요. 태국인들은 한국 여행 금지 시위하고, 한국인들은 불법 체류자들 욕하고, 인종차별 뉴스를 보니까 제 주위에 태국을 좋아하는 한국 친구들이 엄청 많은데 그런 걸 보니까 가슴이 진짜 막막하고 왜 뭐 마음이 안 좋더라고요, 많이.
เราก็ต้องมาเข้าประเด็นที่ว่าคนเกาหลีเนี่ยเหยียดไทยจริงๆไหมนะคะทุกคนซึ่งก็ต้องตอบว่ามีอ่ะมันมีแต่น้อยลงกว่าสมัยก่อนก็จริงนะคะทุกคนและในขณะเดียวกันก็มีคนไทยที่เหยียดเกาหลีเช่นกันดังนั้นเนี่ยแพรก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของอคติมากกว่าค่ะกลุ่มคนเกาหลีที่เขาจะมีอคติเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแรงงานผิดกฎหมายอยู่ในเกาหลีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะคะทุกคนปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า 150,000 คนหรือว่าเกือบ 200,000 คนเลยด้วยซ้ำถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆดังนั้นน่ะเวลาคนเกาหลีเขามองประเทศไทยเขาก็จะคิดไปแล้วว่ามาทำงานผิดกฎหมายซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นภาพลักษณ์ของเราไปแล้วซึ่งอันนี้แพรก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าคนที่ไปทำผิดกฎหมายมีก็จริงแต่คุณไม่สามารถเอาส่วนเล็กๆตรงนั้นมามองเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เวลาที่มีคนสัญชาติหนึ่งอะทำผิดเรื่องอะไรก็ตาม คุณว่าคนคนนั้นได้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ว่าเขาทั้งประเทศถูกไหมคะ ในขณะเดียวกันคนไทยก็จะมองว่าคนเกาหลีการแข่งขันสูง ไม่มีน้ำใจ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่เป็นสายตาที่คนไทยมองคนเกาหลีในช่วงนี้แพรก็ต้องบอกว่ามันเป็นอคติเหมือนกัน เพราะว่าคนเกาหลีที่เป็นแบบนั้นก็จริงมีจริง แต่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นกันทั้งประเทศ แพรพูดในทั้งสองแง่สองมุมของคนทั้งสองประเทศนะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาถาม Sungwon กันดีกว่าค่ะว่าก่อนที่ Sungwon จะมารู้จักแพรแล้วรู้จักประเทศไทยเนี่ย Sungwon คิดยังไงกับประเทศไทย ถ้าพูดถึงประเทศไทยเรานึกถึงอะไร
어, 싼 음식? 더운 나라?
อืม
향신료가 가득한 음식.
อืม
자세한 건 잘 모르겠는데 제가 뭐 태국에 대한 큰 관심이 없었기 때문에 태국에 대한 정보를 잘 모르고 있습니다. 저는 잘. 아,
그리고 날 알고 태국에 오고 나서 느낀 점은?
아, 내 개인적인 생각은 그냥 진짜 태국인들은 다 착하다고 생각해요. 다 착하다고 생각해요. 너무 배려도 있고, 근데 저만 느끼는 건지는 잘 모르겠는데 제 주위에서도 많이 착하다고, 태국 사람 하면 착하다. 그런 이미지가 엄청 강하거든요.
ซึ่งอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่แพรได้ยินจากไม่ใช่คนเกาหลีอย่างเดียวแต่ว่าชาวต่างชาติที่เขาได้มาเที่ยวประเทศไทยแล้วสัมผัสประเทศไทยเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ที่คล้ายๆกันกับคำว่าคนไทยใจดีนะทุกคนใครๆหลายคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนแพรนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยคนเกาหลีที่เขาได้มาสัมผัสประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปเลยว่าเอ้ยประเทศไทยคนใจดีนะ มีน้ำใจนะ ช่วยเหลือกันนะสวยนะ อะไรอย่างเงี้ย มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานานะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยพอเราผ่านเรื่องเหยียดกันไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องแฟกต์และก็ความจริงกันในวันนี้นะคะ ข้อแรกเลย 태국 불법체류자가 한국에서 1등은 맞습니다. เนื่องจากสัญชาติไทยเป็นสัญชาติที่มีแรงงานผิดกฎหมายอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลี ดังนั้นมีคนมาทำผิดกฎหมายเยอะก็ตม.ก็ต้องเข้มงวดเป็นกฎหมายของเขา อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ 입국 심사 엄격해야 하는 것도 맞다고 생각해요. แต่มีคนไทยหลายๆคนที่ไม่ได้ไปทำงานผิดกฎหมาย และต้องการจะไปเที่ยวอย่างจริงๆ หรือเป็นคนที่ไปทำงานถูกกฎหมายเหมือนแพรก็มี ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะทุกคน คนที่จะไปเที่ยว คนที่ชอบประเทศเกาหลี แล้วมีความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับประเทศนี้ หรือคนที่เป็นนักร้องนักแสดง มีงานที่จะต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตที่นู่น เขาไปด้วยใจที่มันดีเนี่ย แต่เขาจะต้องไปเจอเรื่องของตม.ที่มันโหดร้าย เพราะว่าเหตุผลเพราะอะไร เพราะคนไทยด้วยกันที่ไปทำงานผิดกฎหมายที่นู่นทำให้ตม.เนี่ยโหดร้ายกับเรา อันเนี้ยแพรมองเป็นสองแง่นะทุกคน ข้อหนึ่งแพรก็มองว่าคนไทยที่ไปทำงานผิดกฎหมายที่นั่นเนี่ยเราก็มีวิธีรณรงค์ยังไงไหมให้เขาเนี่ยไปน้อยลงหรือว่าก่อนอื่นนะเราก็ต้องเลิกทำผิดกฎหมายก่อนนะคะ แล้วก็ข้อที่สองตมเกาหลีโหดก็จริงเขาต้องโหดก็จริง แต่เขาต้องมีมาตรฐานในการโหด ไม่ใช่ว่าโหดมั่วๆหรือว่าวันนี้ฉันมาแล้ว อารมณ์เสียตอนเช้าอารมณ์ไม่ดีเอาเลยจับเข้าห้องเย็นหมดแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีมาตรฐาน ซึ่งตอนนี้เรามีข่าวออกมา너무 기준 없이 입국 거부를 하는 거야. 예를 들면 호텔 앞에서 나무 몇 개 있어? 방 색깔이 뭔지 알고 있어?
음, 음,
진짜 큰 태국 배우랑 가수들 도 가서 공식적으로 일을 하러 가는 거고 불법 하는 일이 아닌데
음, 음.
이런 말도 안 되는 질문으로 입국 거부를 당하는 뉴스를 보면 어때? 솔직히.
솔직히? 난 솔직히 이해가 안 가지. 뭐 엄청 답답하다고 해야 되나? 왜냐면은 그 사람들이 진짜 불법 체류자도 일 수도 있고 불법 체류자가 아닐 수도 있잖아. 근데 그렇게 색안경 끼고 본다는 건 자체가 나는 그냥 너무 말이 안 된다고 생각해. 그 질문하는 것 자체가 아 그냥 솔직히 뭐 호텔 잡았어. 뭐 나중에 돌아가는 날짜 어떻게 돼? 뭐 그런 거를 알아보면 모르겠는데 뭐 호텔 뭐 몇 개수 뭐 나무 개수 이런 건 말이 안 된다고 생각하지.
อืม
음.
กับความเห็นที่ 2 มาตรการที่ชื่อว่า KETA ที่ชาวต่างชาติทุกๆประเทศเนี่ยก่อนที่จะไปเที่ยวเกาหลี เขาจะต้องกรอกออนไลน์ก่อนนะทุกคน แล้วใครก็ตามที่เป็นผู้บริสุทธิ์ผ่าน KETA แล้วเสียเวลาเสียค่าเครื่องบินบินไปถึงประเทศแล้วเนี่ยแล้วมาเจอเคสที่ไม่ผ่านตมแต่ผ่าน KETA แล้ว มันก็เป็นอะไรที่สถานการณ์หน้ากับหลังมันไม่ตรงกันเนาะทุกคนเนาะถ้าคุณคิดว่าคนเนี้ยเป็นผีน้อย คุณก็ไม่ต้องให้เขาผ่าน KETA ตั้งแต่แรกเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบินไปแล้วก็เสียเงินไปนะทุกคน แต่ถ้าคุณให้เขาผ่านแล้ว แล้วมาถึงหน้างานแล้วเนี่ยใช้มาตรฐานที่มันเป็นตัวตัดสินได้มากกว่านี้ กับการที่เขาเสียเงินเสียเวลาแล้วบินมาถึงแล้ว แล้วเขามาเพื่อที่อยากจะเข้าไปในประเทศคุณ อยากเที่ยว อยากเข้าไปทำงาน อยากไปทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะทุกคนก็พูดตรงๆเนาะว่ามันเสียความรู้สึก이거는 좋은 기록이 아닌 거잖아. 사실은 좋은 마음으로 갔는데
음, 음,
시간을 냈고 돈도 내고 갔는데 갑자기 입국 심사를 거부하면
음.
이거는 평생 여권에 기록이 남는 거거든.
아, 진짜로?
근데 실제로 그런 기록이 남는 태국 유명한 인플루언서도 있고 여러 가지가 있어 서 괜히 이런 한국 여행 금지 해시태그이 있는 거는 아닌 것 같아.
음, 아,
문제가 좀 심각해지고 있습니다. 또 반대로 태국인들도 이제 불법 체류자 일은 좀 그만해야 되지 않을까?
네, 맞습니다. 그것도 저도 동의합니다. 킷 마카나카.
กับอีกประเด็นหนึ่งที่แพรลืมพูดถึงไปนะคะก็คือประเด็นข่าวน้ำท่วมในประเทศไทย ที่มีชาวเกาหลีมาคอมเมนต์ในเชิงเหยียดประมาณว่าสมควรที่โดนน้ำท่วมแล้วเพราะว่าเธอมาแบนเกาหลีก่อนพระเจ้าจึงลงโทษเธอให้มีน้ำท่วมไงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคอมเมนต์เหยียดเนี่ยเยอะมากๆเลยซึ่งแพรได้เข้าไปอ่านแล้วอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีก็จริงนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์คนเกาหลีที่มาด่าคนเกาหลีด้วยกันเองเช่นกันว่า เฮ้ยคนเขาประสบภัยนะไม่ควรไปพิมพ์แบบนั้นใส่เขาก็มีเช่นกันนะคะซึ่งแพรจะบอกว่าคอมเมนต์เกาหลีที่เป็นคอมเมนต์ลบๆเนี่ยไปดูแล้วอ่ะค่อนข้างจะเป็นกลุ่มคนที่หัวโบราณหรือว่าเป็นคนที่สมัยก่อนแล้วก็เป็นคนที่อายุเยอะค่อนข้างเยอะนะคะหลังจากที่แพรได้ไปทำการสำรวจมาแล้วนะทุกคนซึ่งอย่างที่ Sungwon บอกไปต้นคลิปเลยว่าโลกสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วสมัยก่อนคนเกาหลี เป็นคนที่หัวโบราณแล้วก็ชาตินิยมเยอะค่อนข้างจริงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทีวีเกาหลีมีรายการโชว์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยคนเกาหลีมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากขึ้นทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้แฮชแท็กวัดอรุณเนี่ยทุกคนเข้าไปดูใน IG แฮชแท็กวัดอรุณมีนักท่องเที่ยวเกิน 50% เป็นสัญชาติเกาหลีนะทุกคนเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถบ่งบอกได้ว่าตอนนี้เรื่องเกาหลีเหยียดไทยเนี่ยกำลังน้อยลงเนื่องจากว่ามีคนเกาหลีที่ชอบประเทศไทยเนี่ยเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นทุกๆวันแล้วเหมือนสถานการณ์มันจะเป็นไปได้ดีแต่ก็มาเจอกับแฮชแท็กแบนเกาหลีเนี่ยเกิดขึ้นนะทุกคนดังนั้นวันนี้มี2ข้อง่ายๆนะคะที่อยากจะสรุปแล้วก็เป็นกระบอกเสียงในทางอ้อมด้วยนะคะข้อที่1
일단 한국 사람으로서 한마디 하겠습니다. 입국 심사할 때 대도 않는 질문하지 말고 사람을 진짜로 평가할 수 있는 기준 있는 질문하기. 두 번째, 인종차별하지 말 것.
กรุณาตรวจคนเข้าประเทศด้วยคำถามที่มีมาตรฐานมากกว่านี้นะคะส่วนฝั่งไทยเราเองก็ต้องรณรงค์ในเรื่องของแรงงานผิดกฎหมายนะทุกคนเพื่อไม่เป็นการไปรบกวนคนที่เขาอยากจะไปเที่ยวจริงๆรักในประเทศเกาหลีจริงๆหรืออยากจะไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะทุกคนดังนั้นน่ะการที่เราลดจำนวนแรงงานผิดกฎหมายก็จะเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องนี้ได้มากนะคะผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะทุกคนอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยเราสามารถทำให้มันถูกต้องตามกระบวนการได้ไหมหรือเรา สามารถสมัครวีซ่าไปก่อนได้ไหมหรือฝั่งเกาหลีสามารถมีวีซ่าอะไรที่มันมารองรับอาชีพแบบนี้ได้หรือไม่ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาแต่ถ้าเกิดมีคนออกมาเป็นกระบอกเสียงแล้ว ทำให้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี้ย มันดีขึ้นมากกว่าตอนนี้นะคะเราก็อยากจะทำมันในส่วนนี้เช่นกันวันนี้ก็เลยตัดสินใจออกมาทำคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะไม่รู้มันจะเป็นความช่วยเหลือในสังคมเกาหลีกับไทยได้ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าเรามองว่าเรื่องนี้ มันไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูก ผิดทั้งคู่ค่ะเกาหลีก็ผิดที่เหยียดแล้วก็ผิดที่ไม่มีมาตรฐานในการตรวจคนเข้าเมืองไทยก็ผิดที่เราไปทำผิดกฎหมายในประเทศบ้านเขานะทุกคน
마지막으로 하고 싶은 말이 일부 사람들을 보고 한 나라를 평가하지 말았으면 좋겠습니다.
หล่อมากค่ะ วันนี้ก็เท่านั้นแหละทุกคนไม่อยากจะอะไรพูดเยอะมากน้อยนะคะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ให้กับหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปแล้วก็ฟังพวกเราบ่นจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วหวังว่าทุกคนจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคน และหวังว่าเราจะกลับมาเจอกันมาคุยกันในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะอันยอง
สวัสดีครับ 안녕。